เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูในเพจ Facebook แฟนคลับอนุทินนะคะ
อ๋อ
ซึ่งเขาติดแฮชแท็กนายกพี่หนู
นายกพี่ดู
เมื่อวานนี้ไปงานไหลเรือไฟนครพนมนะคะ
ครับ
ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากงานหนึ่ง หนึ่งในคลิปที่มีการปล่อยออกมาคือคลิปที่นายกพี่หนูร่วมแสดงดนตรีเพลงสดุดีจอมราชากับน้องๆที่งานไหลเรือไฟนครพนมไปชมกันค่ะ
อืม อ่าไปดูครับ ได้ เห็น เห็นงานนี้แล้วนึกถึงแพทองธารชินวัตรพี่ปอง
เออเปียโนก็เป็นแซกโซโฟนก็เป่ากีตาร์ก็เล่นเออเป็นคนเล่นดนตรีอะค่ะเป็นคนที่มีงานอดิเรกเล่นดนตรีขี่ม้าขับเครื่องบินเรียนวิศวะแล้วก็ทำภารกิจหัวใจติดปีกนี่ไปรับหัวใจมาสองรอบแล้วหลังจากเป็นนายก
ครับเอาเข้าไป อืม ใช่ ใช่ อ่า ตอนนี้เป็นนายกนะฮะ
แต่ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาถึงปัจจุบันสิบกว่าปีแล้วนะสิบกว่าปีทำมาโดยตลอดเลยได้ทุนตัวเองด้วยนะอืมเพราะว่าเพื่อนพี่เป็นคนทำด้วยกันไง
ครับ ครับ อืม อ๋อเหรอทำโครงการนี้ด้วยกันอ๋ออ๋อเหรออ้าวหมออ้าวจริงว่ะโอ
คุณหมอพัฒน์ไงหมอพัฒน์อ่องจริต หมอหมอพัฒน์อ่องจริตนี่เป็นเพื่อนรุ่นน้องแบบเราเรารักกันทั้งครอบครัวแต่เพื่อนกันไปหมดเลยคือแบบ
้ อ่า
แบบว่าเออเวลาเรานั่งสวดมนต์กันกับชอบไปนั่งสวดมนต์ที่บ้านหมอพัฒน์
อืม อืมครับสงบเลยฮะ
อืม เอ่อนั่งสวดมนต์หมอพัฒน์ภรรยาหมอพัฒน์แล้วก็มีเพื่อนหมอพัฒน์ภรรยาเพื่อนหมอพัฒน์ก็จะมาเป็นสามีภรรยาสามีภรรยาแล้วก็นั่งสวดมนต์กัน
อ่าอ่า อ่า
โกหกอ่ะ
ดีครับ <laughs> พูดความจริงก็ดีไม่เป็นไรหรอกพูดถึงเรื่องโกหกเนี่ยผมนึกขึ้นได้เห็นภาพงานไหลเรือไฟเนี่ย
อ่าเอางานไหลเรือไฟนี่นี่ฟังฟังฟัง
มันมีมันมีอยู่ปีหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนี่แหละรัฐบาลแพทองธารนี่แหละ
นี่ตัดเลยตัดพี่เขาเลยเดี๋ยวพี่เขาจะเล่าให้ฟังอ่าเอาเล่า
คือมนพรเนี่ยเขาเป็นสสนครพนมใช่ไหมครับแล้วก็มันมีครมสัญจรที่นครพนมถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มีครมไปกันเต็มเลยแต่ช่วงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงของงานไหลเรือไฟ แต่ปรากฏว่า พรรคเพื่อไทยเขาไปทำเป็นเรือไฟลำเล็กๆอ่ะ เป็นเรือจำลองลำเล็กๆแล้วเอามาอวดบอกว่าเนี่ยนายกมาเป็นประธานในการประกาศว่างานไหลเรือไฟจากนี้ไปของนครพนมจะเป็นงานไหลเรือไฟโลกอะไรทำนองนี้
อืม
มันไม่ใช่ของจริงนะครับท่านผู้ชมครับผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมไปหน้าแล้งว่ามันไม่ไปนะหน้าออกพรรษานี้เพราะว่าไหลเรือไฟจะมีประมาณเดือนตุลาคมซึ่งน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยมันจะล้นเอ่อขึ้นมาจนกระทั่งเหมาะแก่การล่องเรือและเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงออกพรรษาด้วยนะครับจะเป็นช่วงนี้แต่คราวนั้นเพื่อไทยเพียงแค่ต้องการให้แพทองธารได้หน้าพี่
อ๋อ
ได้หน้าจากการไปเป็นประธานงานไหลเรือไฟโลกแต่มีเรืออยู่ลำเดียวโชว์
เออ อ๋อเล่นลำเดียวมนพรทำ
มันทำ
แล้วเมื่อวานมนพรไปไหม
ไม่เห็นนะ
ไม่ไปใช่ไหม
ไม่เห็นอาจจะไปแอบซุ่มอยู่นะครับซุ่มอยู่เพราะคนละพรรคกันเนี่ยคนละพรรคกันนะ
เออ เออ
แค่ตอกย้ำเฉยทำอะไรให้มันเป็นอยู่กับความเป็นจริงเถอะครับอย่างอนุทินไปเนี่ยโอเคมันตรงกับเวลาวันเวลาเป๊ะเลยและเป็นเรือจริงๆสถานที่จริงบรรยากาศจริงๆซึ่งสวยมากอ่านี่คราวที่แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงปีแล้ว นั่นคือนั่นคือไหลเรือไฟปลอม
อ่า
นี่ปลอมหมดทั้งพรรคเลยถูกไหม
ใช่
อ่าเรื่องเมื่อวานนี่เนี่ยก็ปลอมสปีดปลอมอ่าวิสัยทัศน์ปลอมอ๋อนี่คืองานไหลเรือไฟปลอม
ปลอม เนี่ยนี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย
ผมก็ไม่อายเนาะ
ไม่รู้ปรบไม้ปรบมือกันใหญ่โต
เออทุกคนยังไม่อายทุกคนยังไม่งงหรอว่าปฏิทินไหลเรือไฟยังมาไม่ถึงเลย
ผมนี่ไง ผมเนี่ยงง
ผมนครพนมเหรอ
ไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่แต่ว่าผมรู้ว่าเขาเป็นงานที่เขาจัดมาเพื่องานออกพรรษา
เออมันงานใหญ่เออเพื่องานออกพรรษานี่ยังไม่ออก
เออแล้วมันสวยงามมากแต่ตอนที่เรือไปเป็นหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชม
เออ ยายนี่เลยต้องออกแทนไงอืมนายกไทยหัวใจเขมรแกทำไหลเรือไฟปลอม
เออ เออเอาเข้าไป
เออปลอมทั้งหน้าปลอมทั้งตัววิสัยทัศน์ก็ปลอมมนพรเธอก็กล้าทำเนาะ
เอาใจใครอ่ะ
เออแล้วเธอไม่อายชาวบ้านเขาเลยชาวบ้านเขาเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมีไหลเรือไฟวะ
ไม่รู้
ใช่ป่ะเออวันนี้เรามาดูอันนี้ต่อจะนะคะ แต่แต่แต่ชอบมากเลยนะ
นี่ไงครมสัญจรใช่ไหมนายกอุ๊งอิ๊งสู่มหกรรมไหลเรือไฟโลกนครพนม
โอ้โหไหลเรือไฟโลกนี่นะ
เออใช่ผมจำได้
ก็นี่ไอ้นี่ไงงบซอฟต์แวร์ไงไอ้ไม่ซอฟต์พาวเวอร์ไง
เอาสักไอ้ห้าพันล้านนั่นเหรอ
เออ งบซอฟต์พาวเวอร์ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ใช่นะฮะ
เออ เออเออไหลเรือไฟโลกเลยนะเว้ยไหลเรือไฟโลกนะเว้ย
เอ้ย ไหลเรือไฟจริงๆเนี่ยเขาเริ่ม
สงกรานต์โลกอะไรก็โลกไปหมดตอนนั้นอ่ะ
ใช่
ผลาญงบซอฟต์พาวเวอร์ไง
จำได้จำได้ ยี่สิบเจ็ดกันยาถึงแปดตุลา
เออ ใช
อ่าปกติจะจัดช่วงนี้เนี่ยวันนี้วันสุดท้ายไฮไลท์นะครับออกพรรษา
่ใช่ ใช่ใช่
นะครับไม่ใช่ช่วงเดือนอื่นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะนี่ไงไหลเรือไฟปลอม
อันนี้จริงอันนี้จริง
อ๋ออันนี้จริงอันนี้คุณอนุทินไปนี่จริงเมื่อวานนี้ของจริงอ่า
อนุทินอยู่หลัง ใช่ไหม อ่านี่ของจริง
เพราะคุณอนุทินแต่งใส่เสื้อตัวนี้ตั้งแต่เช้ายันค่ำอ่ะ
เนี่ย อ๋อเหรออ๋อเนี่ยมันจะมี
ตัวเดียว ใส่เสื้อไหมตัวเนี้ยประชุมครม.ตั้งแต่เช้าแล้วค่ำไปนครพนมเนี่ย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 สวย
เนี่ยนี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยไหม
สวยสวยสวยชอบชอบ
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงครับของจริง
ไหลเรือไฟนี่สวยที่สุดชอบชอบ
เนี่ยฮะยิงพลุ
ชอบ
เป็นม่านน้ำมีอะไรต่อมีอะไรฝั่ง
เออเออ
มันสวยเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะไม่มีแสงไฟพี่
ฝั่งนู้นคือ
ฝั่งลาว
ลาว
เห็นไหมซ้ายซ้ายซ้ายมือเราเนี่ยมันจะมืดสนิทเลยเพราะมันมีแต่ภูเขา
อ๋อ เพราะฉะนั้นมันมันก็เลยโดดเด่นขึ้นมา
ภูเขา อ่าภูเขามันสูงมากจนชาวบ้านเขาอยู่กันไม่ได้ต้องมาอยู่ฝั่งทางที่มีมีไฟอันนี้บ้านท่าแขก
อ่าแล้วก็จัดงานต่างๆนานาอันนี้เนี่ยไหลเรือไฟของแท
เนี่ยของจริง้คือนครพนมเขามีหลายชนเผ่านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งมีทั้งลาวซ่งลาวซ่งอะไรผมเรียกไม่หมดหรอกเวียดนามก็มีพี่เวียดนาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋ออันนี้
โฮโฮจิมินห์โฮจิมินห์ไปใช้นครพนมเนี่ยวางแผนกลับไปกู้ประเทศ
อ่า ใช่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 คุณลุงโฮ
อ่า ลุงโฮลุงโฮ
ฮ่าอ่า
ทุกวันนี้ยังมีหมู่บ้านลุงโฮอยู่เลยนะครับใครไปเยี่ยมชมนครพนมก็ไปได้อืม
ใช่ ที่นครพนมเนาะและมีร้านอาหารเวียดนามเยอะเนาะเออเออใครเป็นคนนครพนมก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ
ใช่เดี๋ยวดูไฟข้างหลังเห็นไหมนี่นี่นี่ มณพรไงโทรมาดิ
มณพรไม่ต้องโทรปลอมมณพรปลอมอย่าโทรเดี๋ยวโทรศัพท์มาก็โทรปลอมอีกอ่ะ <laughs> โอ้ไม่ไหวเลยโอ้ยโดนจับโป๊ะแตกเลย
สวยนะครับเนี่ยเออ
และนี่นะแล้วน่ารักมากเลยนะนายกแบบไปเป่าแซกเพลงสดุดีมหาราชาแล้วเพราะมากนะเพลงนี้เพราะเพราะอืม
เออ ริมริมจะเรียกว่าหาดก็ไม่เชิงนะครับ
ค่ะ
ลานเป็นลานดีกว่าเออลานพญาศรีสัตนคราชใช่ไหม
นี่คือก็ไปตั้งแต่เช้าทำงานตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยนะเช้าไปประชุมครม.แถลงข่าวครม.
อ่า
เสร็จแล้วก็ไปต้อนรับเอ่อ ภูมิใจดูด
อ๋ออ๋อ
จากนั้น
ผมจะดู
บินไปนครพนม
ตอนบ่ายเยอะผมจะดู
<laughs> วันยุ่งชิบหายเลย เออ
แกบินไปเองไม่ได้หรอกไม่ไม่ได้ไปต้องไปเครื่อง
เขาบอกว่ามหกรรมไหลเรือไฟเนี่ยนักท่องเที่ยวเป็นแสนเลยนะคะแห่ชมประกวดไหลเรือไฟปีนี้มีสิบสองลำนะฮะที่ปีอันนี้ของจริงนะ
ฮะ ของจริงของจริงของจริง
ของจริงที่ไม่ใช่มณพรทำนะนี่เน่เน่เน่
เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ของจริงเลย
สิบสองลำจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปี
โอ้โห
เรือไฟขนาดใหญ่ยาวกว่าแปดสิบเมตรนักท่องเที่ยวเป็นแสนเลย
ครับ
เขาบอกว่าตลอดแนวริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนม
อืม
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวลาวเดินทางมาชมการประกวดไหลเรือไฟมหกรรมไหลเรือไฟโลกเมื่อคืนเจ็ดตุลาอุ้งอิงจำไว้นะเจ็ดตุลานะอุ้งอิงนะ งานปีนี้ยกระดับค่ะเป็นงานไหลเรือไฟโลกปีแรกเนื่องจากว่าได้รับการสนับสนุนจากเมืองเมืองเมืองอ่ะเมืองนครพนม
อ่าเทศบาลเมือง
คือนครพนมเนี่ยจากเมืองรองกลายเป็นเมืองหลัก
ครับ
เขาจัดยี่สิบเจ็ดกันยาถึงแปดตุลาองค์เองแกต้องเปลี่ยนค่าทาสบริวารแล้วนะเออจะไปทำไหลเรือไฟปลอมอย่างนี้ไม่ได้นะตัวไฮไลท์ของงานคือคืนวันออกพรรษาสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
นี่ นี่นี่ เมื่อวานนี้
มีการประกวดเรือไฟบรรดาศิลปินเรือไฟสิบสองอำเภอมีสิบสองลำความยาวมากความยาวมากกว่าทุกปีคือยาวประมาณแปดสิบเมตรสูงสามสิบเมตรประดับตกแต่งด้วยตะเกียงไฟประดิษฐ์จากเศษกระป๋องกาแฟด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านมากกว่า
อืม
สองหมื่นห้าพัน ดวงต่อลำลวดลายส่วนใหญ่จะเน้นการออกแบบโชว์ความงามสื่อถึงสถาบันสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของนครพนม
ครับ
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจแก่นักท่องเที่ยวประชาชนและมันสร้างอะไรรู้ไหมเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวคึกคักตั้งแต่ร้านค้าร้านอาหารโรงแรมเต็มนครพนมและเมืองข้างเคียงจ้า
อ่า นี่นี่ ครับ เขาบอกว่าต้องไปดูราคาตั๋วเครื่องบินพี่
ใช่จ้า
เมื่อวานเนี่ยวันที่เจ็ดเนี่ยถ้าใครจะไปตอนเช้าเราคิดว่าจะไปดูงานไหลเรือไฟเนี่ยปกติมันจ่ายไม่เกินพันห้าหรอกครับแต่วันที่เจ็ดมันขึ้นไปสามพันกว่าครับ
อืม
สามพันกว่าสี่พันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะความสวยงามอันนี้เป็นโดรนที่ถ่ายมาจากลำน้ำโขงนะมองเห็นตัวเมืองนครพนม
อืม เดี๋ยวก่อนนะวิวัฒน์วิวัฒน์ไผ่ทองฉันเข้าใจว่าเพลงสดุดีเนี่ยซึ้งใจด้วยเนื้อเพลงดนตรีไพเราะไม่ใช่เพราะเพราะหนูฉันเข้าใจ ถ้าเธอไม่ชอบนายกพี่หนูเธอก็ไม่ต้องคิดอื่นไกลไปเธอจะเป็นโรคประสาทเข้าใจไหมวิวัฒน์ วิวัฒน์ฉันเข้าใจที่บอกว่าเออเพลงนี้เพราะเนาะพี่หนูเขาก็เป่าได้เพราะดีเนาะ
เออ
นักดนตรีเด็กๆอ่ะเขาก็ดำเนินวงกันได้ดีเนาะ
นายกนะครับอย่าลืม
เออเราต้องชมเด็กๆเราต้องชมสิใครทำสิ่งดีเราต้องชมไม่ใช่ว่าเช้าตื่นมากูจะตำแบงกูจะขวางไปทุกอย่างในโลกใบนี้ไอ้ขวาง
อืม
เออคือถ้าแกถ้าแกไม่เข้าใจไม่ชอบใจแกก็ไม่ต้องมาดูเข้าใจป่ะคนเราแม่งจะขวางโลกไปซะทุกอย่างไม่ได้เพื่อน
ชื่อเล่น อ่า อืม
เพื่อนจะดูดูรายการเราเนี่ยเพื่อนจะแบบเพื่อนจะบอกเอออย่าไปอวยหนูมันอย่าไปอวยหนูมันแล้วอวยไม่อวยหนูอวยใครอ่ะ
อ่า
อวยอุ้งอิงไง
เออ
เออ ใช่ไหม
เออ
หรืออวยใคร เขาทำดีอ่ะทำประโยชน์ในอย่างเงี้ยนครพนมเงี้ย
อ่า ใช่
แล้วนครพนมใครได้คนนครพนมได้แล้วไม่ชมเขาแล้วชมใคร
ก็คนนครพนมนะครับอืม
แล้วพวกแกตื่นมาเคยทำอะไรคนอื่นบ้างหรือยัง
อ่า
เออข้าวสักคำน้ำสักขวดเคยให้นครพนมยัง ไอ้นี่นี่
จะบอกว่าโรงแรมที่มนพรเป็นเจ้าของเนี่ยแขกเต็มนะ
มันนพรก็ได้
เออก็ใช่ไง ได้ทุกคนแหละครับไม่ว่าใครก็ตามฝ่ายไหนฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลได้หมดแหละ
เออ เออไอ้พวกนี้นี่ชอบกลจริงๆเว้ยเฮ้ย
นะครับ
แกกดไลค์ฉันยังอ่ะกดไลค์ฉันได้ยังอ่ะมาพูดอ่ะเที่ยวพูดอ่ะสารแหน่
อ่า
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ปัญญาฉันไม่ได้ปรีแตกรายวันฉันอ่านทุกคน ฉันนั่งดูทุกคนฉันไม่ยอมให้ใครมาด่าฉันฟรีๆฉันด่ากลับ
อ่า
ฉันไม่ได้ฉันไม่ใช่คนดีฉันเป็นมิจฉาชีพอีกนิดนึงฉันก็โจรแล้ว เออหรือจริงๆฉันเป็นโจรมาก่อนก็ได้ฉันลดลดระดับไปได้เป็นมิจฉาชีพ
ใครจะไปรู้นะเมื่อชาติที่แล้ว
เออ ไอ้พวกนี้นี่แกคิดว่าแกเป็นใครคิดว่าฉันเป็นพิธีกรรายการอื่นไงเขียนด่าก็ได้ไม่เป็นไรก็ได้ฉันอ่านอ่านมาเถอะเราเป็นพิธีกรเราต้องสารภาพไม่
เฮ้ย
มึงด่ากูกูด่ากลับเข้าใจป่ะ
อ่าเข้าใจนะ
เออนิสัยเสีย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้
นั่งดูเฉยๆ
ภาพเก่า จะขึ้นภาพนี้มาให้พี่ปองด่าอีกทำไมครับ
เออเนี่ยเนี่ย
ภาพเก่าพี่
เออแล้วเป็นภาพปลอมอ่ะ ยี่ห้าเมษายนก็ยังไม่มีไหลเรือไฟเลยแก
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเมษา
ยะยิ้มกันไปยะยิ้มกันไป
เออ
ยี่ห้าเมษายนยังไม่มีไหลเรือไฟเลยแกหลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์ โอ้โห
หลังสงกรานต์แล้วแกก็จะไหลเรือไฟเลยเหรอมนพร
นี่นะ นายกชมการแสดงเรือไฟบก
เรือไฟบกด้วยไม่ได้ลงน้ำด้วยโอ้ยเฮียเขาเข้าไปใหญ่เลย <laughs> เรือไฟบกเว้ยคือตั้งอยู่บนบกแล้วก็มีไฟ เออ แล้วนายกนายกก็โง่โง่ไปให้ลูกน้องแม่งจูงได้ไปดูจมูกเธอสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรือไฟบก
เออนี่อ่ะเรือไฟบก เรือไฟบก นี่จะดูจมูกจมูกอุ้งอิงที่มีรูไหมวะ เออให้มนพรมันสนตะพายอยู่ได้ ปลอมในปลอมจริงๆว่ะ แล้วไม่รู้ไม่ชี้อะไรเลยหรือไงแล้วแล้วพี่อ้วนก็อยู่ในนั้นน่ะปล่อยให้จัดงานไหลเรือไฟปลอมได้ยังไงเขาเป็นประเพณี
เออ ใช่
เป็นวัฒนธรรมประเพณี
ออกพรรษาเท่านั้น
เออเขาออกภาษาเท่านั้นไม่ใช่วันหลังสงกรานต์แค่นี้ปีนี้ <laughs> อ่าโอ้ยกูจะบ้าตาย ออกภาษาเท่านั้นเรือไฟบกชิบหายแล้วกูถ้าเอานางนี่กลับมาเป็นนายกอีกทีพวกเราต้องกัดลิ้นตาย เออ
พญานาคราชเซ็งเลย
ไม่ไหว เออเขาบอกเปิดนะเปิดยอดบั้งไฟพญานาคหนองคายนะคะ
อันนี้ที่หนองคายฮะอืม
ที่หนองคายไปที่หนองคายนะพี่น้อง
อ่า
บั้งไฟพญานาคหนองคาย
จำได้ไหมจำได้ไหมอ่า
สิบเอ็ดจุดนะคะเมื่อวานสองร้อยสามสิบห้าลูกค่ะ
ครับม
ทยอยีโผล่ที่อำเภอรัตนวาปี
ใช่ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับก็อยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าจากนครพนมเนี่ยวิ่งรถเลาะไปทางแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะไปถึงหนองคายได้ แต่มันใช้เวลานานหน่อยเนื่องจากถนนมันวิ่งสวนกันนะครับยังไม่เหมือนกับเส้นจากนครพนมมามุกดาหารสี่เลนแล้ว
อ่า
ปรากฏว่าที่รัตนวาปีเนี่ยมีบั้งไฟเกิดขึ้นที่บ้านน้ำเปสิบสี่ลูกบ้านท่าม่วงสิบห้าลูก อันนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นแสงสักเท่าไหร่นะฮะ ที่บ้านตาลชุมยี่สิบลูกบ้านหนองแก้วสี่สิบลูกบ้านพวงเพงบ้านอาญายี่สิบเอ็ดลูกบ้านเปงจานสิบเก้าลูกบ้านโนนโพทองสิบแปดลูกบ้านต้นน้อยยี่สิบสองลูกบ้านต้นใหญ่ยี่สิบสองลูกบ้าน เปงจานนครสิบเก้าลูก บ้านดงมดแดง ยี่สิบห้า ลูก รวมแล้วเนี่ยสองร้อยสามสิบห้า ลูก ส่วนที่อำเภอโพนพิสัยยังไม่มีรายงานการเกิดบั้งไฟพญานาคในปีนี้นะครับ เนี่ยครับรายชื่อมาอย่างนี้เลยนะครับ
อ่า โอ้โหมันดีไว้มีภาพไหม เออเออไหนดูภาพที่ภาพบั้งไฟพญานาค มันเกิดจากอะไรวะเอาเข้าจริงๆมันคืออะไรกันแน่เนาะ
นี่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  อะไรที่มันเป็นความดีก็ไม่ต้องพิสูจน์ก็ได้พี่
เออ
<laughs> เป็นความเชื่อความศรัทธา
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
อ่าไม่ต้องพิสูจน์ก็ได้ถึงแม้จะมีคนพยายามพิสูจน์ก็ตาม
เออ ฉันเคยไปนั่งดูที่ที่บ้านนักการเมืองคนหนึ่งที่หนองคายอ่ะ
หนองคายพินิจใช่ไหม
เออเออทำไมไม่ต้องพูดก็ได้
<laughs> ก็มีอยู่คนเดียวที่เรารู้จักอะ
เธอพอ เธอพอค่ำๆขึ้นมาแล้วปึ้งปังปึ้งปังสวย
สวยไหม เหรอ มีเสียงด้วยเหรอ อ๋อเหรอจริงอ่ะเหมือนอย่างนี้ป่ะเหมือนอย่างนี้ป่ะ
เออ ขึ้นมาแบบ ขึ้นมาก็เป็นบั้งไฟอ่ะเสียงคนเต็มไปหมดนะเสียงคนอ่ะ
ขึ้นมาทีก็ฮืออ่า
คนเฮ กันทีแล้วฉันก็บอกว่ามันมาจากไหนเหมือนกันพี่บินนี่ก็บอกว่าไม่ต้องไปพิสูจน์มันหรอกปอง <laughs> มันออกพรรษา
ใช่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 เขาบอกว่าคนคนแถบนั้นเนี่ยนะครับความเชื่อทางศาสนาเนี่ยเขาจะมีส่วนสำคัญ
อืม
พอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปรู้หรอกว่ามาจากอะไรแต่ขอให้เรายึดมั่นในศาสนาพุทธในคุณงามความดีตามหลักศาสนาก็พอแล้ว
พอแล้ว
คนนครพนมคนสกลนครคนหนองคายคนอะไรแถบๆเนี่ยเขาถึงได้หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสไม่เชื่อพี่ดูหน้ามณพรดิ
อิมันน่าพอหน้ายิ้มตลอดเวลาตั้งแต่มาฉีดโบท็อกซ์เดินตามอุ้งอิงตลอดเวลา
จริง อ่าอ่า
ไม่มีมีท่านผู้ชมเขียนมาบอกว่าพี่ปองพี่โต้งคะ ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงว่าไหลเรือไฟบกปลอมนะคะ
ทำไมฮะ
คือผัดข้าวผัดไม่ติดเตาก็มาแล้ว
อ๋อไอ้ไฟบลูทูธอะไร
<laughs> เออผัดก็ผัดแล้วไม่ติดไฟอ่ะก็มาแล้ว
ทำได้ทุกอย่างครับทำได้ทุกอย่างจริงๆแม่
ทำได้ทุกอย่างค่ะทำได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ
แต่แต่อย่ากลับมาเป็นนายกอีกนะ
เอ่อ